ข่าวราชสำนักจากเยอรมนี ตอน มนต์รักจากเรือนจำ บาย นักโทษหญิงนิรมลอุ่นพรม ปลอคิดถึงมาก ภาพเล่าเรื่องราวของนักโทษหญิงนิรมลอุ่นพรมขณะที่ยังอยู่ในเรือนจำกลาง เธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ถึงแม้ชะตากรรมชะตาชีวิตของเธอจะพลิกผันกลับไปกลับมาหลายครั้งหลายหน แต่เธอคนนี้ยังคงยืนหยัดและยืนยัน ว่า จะกลับมาทวงความฝันของเธอคืน ทุกค่ำทุกคืนเธอคงร้องเพลงนี้ในขณะที่อยู่ในเรือนจำ กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สูตรความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกินที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังทวงถาม กลับมาคราวนี้เพราะหัวใจมันขอมา ให้ตามหาความทรงจำ ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นฉ่ำ กับความทรงจำที่เคยมี ใครจะไปคิดว่า เรื่องราวของ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจากอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ที่ชีวิตพลิกผันครั้งแล้วครั้งเล่า จากอำเภอเล็กๆปลายสุดเกือบชายแดนของประเทศไทย วันหนึ่งชีวิตพลิกผันขึ้นมา กลายเป็นสตรีหมายเลขต้นๆที่ทุกคนต่างกล่าวฝันถึง และแล้วต้องพลิกผันกลับไปอยู่ในเรือนจำ ชีวิตในเรือนจำเป็นอย่างไร ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่เราจะทำความเข้าใจชีวิตของเธอ ผ่านเรื่องราวข่าวราชสำนักของสำนักข่าวไทยในเวอร์ชั่น ข่าวราชสำนักจากเยอรมนี ไม่ต้องแปลกใจกับสไตล์ นาฬิกาคู่เสื้อคู่เข็มขัดคู่รองเท้าคู่และกางเกงคู่แบบนี้ เพราะเขาคนนี้และเธอคนนี้ไม่ธรรมดา เวลาเขาอยู่กับเธอดูสดชื่นจังไม่เหมือนอยู่กับอีกคนหนึ่ง วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวชีวิตของเธอ เธอคนนี้ในขณะที่อยู่ในเรือนจำ ถึงแม้ อาคารสถานที่จะเป็นทัณฑสถานหญิงกลาง แต่เธอคงยังมีความฝันว่าเธอจะทวงความฝันของเธอคืน เสื้อผ้าเธอได้รับอภิสิทธิ์ที่แตกต่างกับนักโทษหญิงคนอื่น จากเด็กหญิงที่อำเภอท่าวังผา จับพลัดจับผลูมาเรียนพยาบาลที่ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ได้บรรจุเป็นพยาบาลทหาร ที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรี ต่อมาได้บรรจุเป็น เจ้าพนักงานประจำ ในตำแหน่งหน้าห้องของพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติฐานันดรในขณะนั้น และจับพลัดจับผลูเป็นที่ต้องตาต้องใจของเขาคนนั้น คนที่ทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร ถึงแม้ช่วงวัยอายุจะแตกต่างกัน ร่วมสามสิบกว่าปี เป็นอายุที่แตกต่างกันมากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเธอและเขา และเธอในที่สุดได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เจ้าคุณพระคนที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้คนทั้งหลาย เพราะตำแหน่งเจ้าคุณพระในประเทศไทยมีเพียงพระองค์เดียวในสมัยรัชกาลที่ห้า และห่างเหินมาเกือบร้อยปี นิรมลอุ่นพรมหรือ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้รับการสถาปนา โดยมีรายละเอียดบอกว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสอง ราชกิจจานุเบกษาให้เผยแพร่ประกาศเรื่องการสถาปนาเจ้าคุณพระ สินีนาถพิราชกัลยาณีโดยมีถ้อยคำในประกาศยาวๆสรุปเลยจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนา พลตรีหญิงท่านผู้หญิงสินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ขึ้นเป็น เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีตามที่จารึกไว้ในสุพรรณบัตร จงเจริญด้วยอายุ พรรณสุขะพระปณิธาน คุณและสารสมบัติ สรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลทุกประการ ประกาศไว้ณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน แต่แล้วฟ้าดินทำไมหนอให้เธอมามีวันนี้ แต่ต้องมาเจอกับ ราชนีเอ้ยราชินีสุดธิดาติดใจ จอมยุทธจากแดนใต้ ผู้มีวิทยายุทธยื่นตีนให้กราบ เป็นสุดยอดวิทยายุทธของเธอ สำแล้ว เธอยังฝึกยิงปืน ที่สนามยิงปืนคอมมานโดของกองปราบปรามอยู่เป็นประจำ จะยิงไปขู่ใครเหรอฮะ ราชนีนุ้ย ด้วยวิทยายุทธระดับราชนีนุ้ยคนนี้ย่อมไม่ธรรมดา ผ่านมาไม่กี่เดือนจากวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสอง นับเวลาผ่านไปเพียง เดือนสิงหาคม กันยายน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสอง ต้องบอกว่าชีวิตของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ต้องล่วงหล่นลงสู่หุบเหว เมื่อเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี พ้นจากตำแหน่ง ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา เนื่องจากกระทำผิดราชสวัสดิ์ไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ใครจะไปรู้ว่าในวันนั้นความเศร้าโศกของเธอมีมากขนาดไหน มีมากเพียงใด เท่านั้นยังไม่พอ เธอต้องโทษเข้าสู่เรือนจำ ทัณฑสถานหญิงกลาง จากเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ต้องกลายเป็นนักโทษหญิงนิรมนอุ่นพรม ชีวิตยิ่งฝ่าแมวเก้าชีวิต จากอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ขึ้นไปสู่ตำแหน่งของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี พูดง่ายๆว่าเป็นพระสนมเอก นอนเตียงเดียวกันกับพระราชา เป็นคนโปรดเลยก็ว่าได้ แต่แล้วชีวิตพลิกผันต้องกลับไปอยู่ในเรือนจำทัณฑสถานหญิงกลาง แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนสู้ไม่ยอมแพ้ จึงใช้วิชาจากหลักสูตรที่เธอเคยได้รับการศึกษาอบรม และดูแลโครงการโคกหนองนาโมเดล ในระหว่างที่เธออยู่ในเรือนจำ เธอก็คงคิดว่าสักวันหนึ่งเธอจะมาทวงความฝันของเธอคืน ระหว่างนั้นเธอก็ไปทำเรื่องราวนี้ รายละเอียดของเรื่องราวนี้ เดี๋ยวเราค่อยให้ภาพเล่าเรื่องราว แน่นอน ในความที่เยื่อใยที่เธอมีต่อเขาคนนั้นย่อมไม่ธรรมดา ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำบุคคลภายนอกต่างพยายามเงี่ยหู หาว่าเรื่องราวของเธอไปอยู่ไหนอยู่อย่างไรมีข่าวลือต่างๆจากฝ่าย ไอ โอ มากมาย แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเธอคนนี้ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ คงมีข่าวข่าวการติดต่อสื่อสารกับเขาคนนั้นเป็นช่วงๆเป็นระยะ ในเวลาประมาณสิบเดือนที่อยู่ในเรือนจำ เธอคนนี้ได้ทำโครงการโคกหนองนาโมเดล วันนั้นเธออาจจะมีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้รับอิสรภาพออกมา และแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา สร้างความตระหนกตกใจให้กับผู้คนอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ วันที่สองกันยายนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่พระบรมราชโองการให้แต่งตั้งดำรงตำแหน่งฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชุดคันตราว่า โดยที่นางสาวสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์มิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง จึงให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ ดำรงฐานันดรศักดิ์เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีกับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหารและได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตาสืบเนื่องตลอดมา โดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนฐานันดรศักดิ์และตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหารและเลือกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตามมาก่อน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่ห้าในรัชกาลปัจจุบัน ในที่สุดเธอก็เป็นผู้ไร้มลทินมัวหมอง เธอคนนี้มีอะไรดี ทำให้กษัตริย์ตัดแล้วต้องคืนคำ จากคนที่กระทำผิดราชสวัสดิ์ไม่จงรักภักดี กลับมาวันนี้มาทวงความฝันของเธอคืน เธอเป็นผู้ไร้มลทินมัวหมองแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ เราจะไปดูข่าวในราชสำนักของสำนักข่าวไทยที่นำเสนอในวันที่เก้าธัน เก้ามกราคม สองห้าหกสี่ แต่ทั้งนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หลายเรื่องราวเกิดขึ้นมานาน มากกว่าหนึ่งปี ตามความเห็นของแอดมิน แต่หลายเรื่องราวเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมา เพราะทั้งนี้ทั้งนั้น ต้นไม้ไม่สามารถ ให้ดอกออกผลได้ในเวลาหนึ่งเดือนหรือแม้กระทั่งต้นเห็ด ต้องใช้เวลายาวนานหลายเดือน พืชบางอย่างใช้เวลาเป็นปี วันนี้เขาและเธอ ได้มีภาพ ไปดูผลงาน ที่ นักโทษหญิงนิรมล อุ่นพรม ได้ริเริ่มโครงการโคกหนองนาโมเดล ภาพในวิดีโอนี้ได้นำมาจากวิดีทัศน์ชุดรอยยิ้มในเรือนจำ ซึ่งได้ปฏิบัติตามข้อบังคับกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการสัมภาษณ์ผู้ต้องขังและการถ่ายภาพภาพยนตร์วิดีทัศน์ภายในเรือนจำ สองห้าสี่ศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บุคคลต่างๆที่ปรากฏขึ้นได้ให้ความยินยอมกับวิดีทัศน์ชุดรอยยิ้มในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ทัณฑสถานหญิงกลางกรุงเทพมหานคร โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง สักวันหนึ่งฉันจะทวงความฝันของฉันคืน เธอคนนี้หัวใจช่างแกร่งอย่างเหลือเชื่อ นิรมลอุ่นพรมเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีในขณะที่กำลังบรรยายสิ่งที่เป็นความคิดความฝัน และกำลังจะเนรมิตพื้นที่เล็กๆในทัณฑสถานแห่งนี้ ให้ออกมา ตามสิ่งที่เธอคิด จากพื้นที่เล็กๆในการขุดหนองปั้นโคก และทำนา ให้ออกดอกออกผลต้องลงมือทำด้วยตัวเอง แน่นอนการขุดการลอกเหล่านี้ต้องลงทุนลงแรง นิรมลอุ่นพรมในขณะที่ผมสั้นตัวเล็กแบบนี้เธอก็ยังลงทุนลงแรงออกแรงขุดแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเธอคนนี้ มีฐานันดรศักดิ์พิเศษที่แต่งตัวไม่เหมือนนักโทษทั่วไปในขณะนั้น แต่ด้วยความที่เป็นลูกชาวบ้านจากอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ที่มีอาชีพพื้นฐานมาจากการเกษตรกรรม ทำให้เธอสามารถลงไปปั้นโคกขุดหนองได้ไม่แพ้คนอื่นกันแบบนี้ เมื่อปั้นโคกปั้นหนองแล้วการเตรียมดินที่ใช้ฟางข้าวฟางแห้งหญ้าแห้งเธอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ชีวิตของเธอในขณะนั้นเธอจะคิดอย่างไรบ้างหนอใครจะไปรู้ บางภาพสีหน้ามีรอยยิ้มแต่บางภาพสีหน้าก็ดูเศร้าหมอง ในขณะนั้นเธออาจจะยังไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่เธอจะได้รับอิสรภาพออกไปเจอกับเขาคนนั้น และความฝันของเธอมีโอกาสที่จะได้รับคืนหรือไม่อย่างไร จากปั้นโคกขุดหนองถึงการปลูกต้นไม้ ซึ่งต้องใส่ปุ๋ยและพรวนดินเตรียมเอาไว้ให้ต้นไม้มันเติบโต จากต้นเล็กๆ ต้นไม้ก็โตใหญ่ขึ้น และแน่นอนการใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ เธอคงได้เรียนรู้วิธีการที่จะทำให้ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยบำรุงดินต่างๆ ทำให้ต้นไม้ที่เธอปลูกได้เติบโตและงดงาม จนในที่สุดมันก็เติบโตขึ้น ในขณะที่เธออยู่ในเรือนจำ เธอก็มีเพื่อนนักโทษหญิงชาวต่างชาติได้พูดได้คุยกัน ทำให้คลายความเหงา และเมื่อถึงที่สุดโครงการที่เธอได้ลงทุนลงแรงไว้ ก็ปริดอกออกผลเสร็จสิ้นโครงการ เธอกับบรรดาเพื่อนๆนักโทษ ได้มีความสุข มีความชื่นใจที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่เธอได้ลงทุนลงแรงไป และหวังว่าความฝันของเธอจะได้รับการเกิดขึ้น ใครจะไปรู้ว่าไม่กี่เดือนหลังจากนั้น วันหนึ่งเธอคนนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กับหนองที่เธอได้ขุดไว้ กลับมาเยี่ยมโครงการในชุด และฐานันดรศักดิ์เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ ในโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ชีวิตช่างพลิกผันอย่างเหลือเชื่อ จากนักโทษหญิงที่ต้องลงทุนขุดหนอง พอกโคก วันนี้กลับมาเยี่ยมโครงการที่เธอได้ทำเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง เก็บผักไปดูผักที่เธอได้ปลูกเอาไว้ วันนี้มันสำเร็จออกผลมาแล้ว ในที่สุดโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังได้สำเร็จเสร็จสิ้น และเธอได้กลับมาเยี่ยมชม วันนี้เธอจะพาหวานใจฝันใจของเธอ เขาคนนั้นกลับมาดูผลที่เธอทำเอาไว้ เมื่อครั้งยังเป็นนักโทษหญิงนิรมลอุ่นพรม หนองที่เธอได้ขุด วันนี้ต้นไม้ได้เติบโต ระยะเวลาผ่านไปประมาณเกือบหนึ่งปี ปลาได้อาศัยอยู่ในหนอง วันนี้เขาและเธอได้มาดู สิ่งที่เธอลงทุนลงแรงทำเอาไว้ ต้องบอกว่าสิ่งที่เธอได้ทำเอาไว้ ในเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมา วันนี้สามารถทำให้เขาคนนั้นมาเห็นภาพได้ โปรดสังเกตว่าเขาคนนั้นในวันนี้ยังคงทำมัดทะแมง ไม่มีพุง ยังคงเดินเหินได้อย่างกระฉับกระเฉง เป็นที่น่าสังเกตว่าภาพนี้เกิดขึ้นจริงๆเมื่อไหร่ สำนักข่าวไทยรายงานว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถามว่าเป็นจริงได้หรือไม่อย่างไร อันนี้อยู่ในดุลพินิจของท่านผู้ชม แต่สังเกตจากผมสั้นของ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ภาพนี้ต้องเกิดขึ้นห่างจากเวลานี้พอสมควร วันนี้เขาคนนั้นลงพุงซะแล้วไม่เหมือนวันนี้ แม้กระทั่งไปเก็บเห็ดก็ยังกระหนุงกระหนิงกันแบบนี้ดูช่างมีความสุข และแล้ว ความฝันของเธอได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้รับคืนยศและฐานันดรศักดิ์กลับมาเคียงคู่เคียงข้างกับเขาคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง ไหนๆมาแล้วมาเยี่ยมครั้งที่สอง ถัดไปอีกบอกว่าสำนักข่าวไทยบอกว่าหนึ่งธันวาคมประมาณหนึ่งเดือน แต่ดูภาพเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมกับวันที่ห้าธันวาคม ที่ไปเดินที่ท้องสนามหลวง ดูช่างแตกต่างกัน ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ฟังว่าภาพนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมากน้อยเพียงใด มาแล้วก็ถ่ายภาพถือไม้ฝาดสักเล็กน้อย เสื้อคู่นาฬิกาคู่กางเกงคู่รองเท้าคู่และไม้ฝาดคู่ ส่วนบรรดาข้าราชบริพารทั้งหลายก็นั่งคุกเข่าให้ฝาดโชว์แบบนี้ดูกันให้เต็มตานะ ไหนๆจะฝาดให้โชว์ให้ดูสักทีหนึ่ง และแน่นอนเธอคงต้อง จดจำวันเวลาที่เธออยู่ และวันนี้เธอได้กลับมาเยี่ยมโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังอีกครั้งหนึ่ง คลิปวิดีโอและเรื่องราวในเรื่องนี้ แอดมินได้วิเคราะห์และสังเคราะห์จากภาพ ที่เกิดขึ้น ที่เสนอโดยข่าวราชสำนักของสำนักข่าวไทยในคืนวันที่ เก้า มกราคม โดยมีตั้งข้อสมมติฐานพื้นฐานว่าการจะทำโครงการโคกหนองนาโมเดล การปลูกต้นไม้ การเพาะเห็ด ต้องใช้ระยะเวลา การปลูกต้นไม้กว่าจะเก็บ ผลผลิตตั้งแต่เริ่มปลูกได้ใช้เวลานานหลายเดือนหรือเป็นปี การปลูกเห็ดต้องใช้เวลานับเดือน สิ่งเหล่านี้ต้องใช้ระยะเวลา ไม่สามารถทำให้แล้วเสร็จได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงหนึ่งเดือน ดังนั้นทั้งหมดมีระยะเวลาของมัน ด้วยเหตุนี้จึงสามารถสรุปได้ว่ากิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทำระหว่างที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณียังเป็นนักโทษหญิงนิรมลอุ่นพรมอยู่ในเรือนจำ นั่นคือเรื่องราวชีวิต นักโทษหญิงนิรมลอุ่นพรม กลับคืนสู่ตำแหน่งเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี และพาเขาคนนั้นไปดูผลงาน ในเรือนจำที่เธอลงทุนลงแรงตั้งแต่ขุดหนองปั้นโคก จนกระทั่งเป็นโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง และวันนี้เธอกลับมาทวงความฝันของเธอคืนอีกครั้งหนึ่งแล้ว นี่คือชีวิตของ เด็กสาว เด็กหญิง ที่เติบโตขึ้นจากอำเภอท่าวังผา วันนี้ต้องจับตาดูว่า เธอจะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้นานเพียงใด ในเมื่อมีรัศมีของ จอมยุทธยื่นตีนให้กราบคอยระแวดระวังคอยมองด้วยสายตาที่ไม่กระพริบอยู่ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ